สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพความพิการและเด็กแรกเกิดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนวันที่เท่าไหร่ไปฟังกันเลยนะคะค่ะสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดนะคะเดือนโดยปกติแล้วในทุกเดือนกรมบัญชีกลางจะโอนเงินภายในวันที่สิบของทุกเดือนหากวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆนะคะกลับมาดูเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งวันที่สิบตรงกับวันจันทร์ค่ะตรงกับวันจันทร์กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์เงินจะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก็ตามขั้นบันไดเหมือนเดิมสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาทช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแปดร้อยบาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะสำหรับผู้พิการผู้พิการค่ะต่ำกว่า สิบแปด ปีรับเบี้ยยังชีพความพิการ หนึ่งพัน บาทและอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้พิการ แปดร้อย บาทนะจ๊ะเด็กแรกเกิดค่ะเด็กแรกเกิดค่ะ หกร้อย บาทค่ะหกร้อย บาทยังเหมือนเดิมต่อคนต่อหกปีนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับเบี้ยยังชีพความพิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินช่วยเหลือสนับสนุนเด็กแรกเกิดนะคะหกร้อยบาทค่ะก็หลายๆท่านก็สอบถามกันเข้ามาสำหรับในส่วนของการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้าแบบถ้วนหน้าก็คือ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าค่ะในช่วงนี้ต้องคงรอคณะกรรมการใหญ่และมติครม.นะจ๊ะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะซึ่งมติคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐค่ะก็มีมติเห็นชอบไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะกับการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้พิการไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุค่ะก็สำหรับผู้สูงอายุจะไม่มีแบบขั้นบันไดก็คงจะต้องรอนะจ๊ะก็คงจะต้องรอว่าจะเป็นอย่างไรนะคะค่ะซึ่งหลายๆท่านก็สอบถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับ หนึ่งพัน บาทไหมค่ะจะได้รับ หนึ่งพัน บาทไหมค่ะก็คงตามขั้นบันไดเหมือนเดิมสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะเบี้ยยังชีพความพิการค่ะก็เช่นเดิมเช่นเคยต่ำกว่า สิบแปด ปีรับ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพความพิการค่ะแปดร้อยบาทนะจ๊ะค่ะเด็กแรกเกิดก็ยังคงตามเรทเดิมเหมือนเดิมหกร้อยบาทต่อคนต่อหกปีนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านสอบที่สอบถามกันเข้ามานะคะค่ะก็ เบี้ยกลุ่มเปราะบางเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินจะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะค่ะก็ถ้าท่านใดค่ะมีข้อสอบถามค่ะหรือจะส่งคำถามมานะคะหรือจะแสดงความคิดเห็นกันไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพความพิการไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดค่ะใต้คอมเมนต์ค่ะส่ง แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยหรือจะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะก็ยินดีนะคะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ